สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์ วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเดินตลาดถนนคนเดินเมืองสุรินทร์นะคะ ในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกา เศษๆนะคะทุกคน สิบแปดนาฬิกานะคะบรรยากาศตลาดถนนคนเดินเมืองสุรินทร์นะคะ โอ้ไม่ได้มานานแล้วคึกคักมากเลยนะทุกคน คึกคักมากเลย อาหารตลาดถนนคนเดินยาวเหยียดเลยนะคะ โอ้ วันนี้ตลาดถนนคนเดินคึกคักมากเลยนะคะ อาหารหลากหลาย เดี๋ยวเราดูนะคะ เอาฝั่งไหนดีคะทุกคนเอาฝั่งนี้ก่อนนะ คนเยอะมากค่ะทุกคนคนเยอะมาก
ค่ะ เอาไม่ใส่พริกค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มาเดินนานแล้วคึกคักมากเลยทุกคนคึกคักมากเลย คนเยอะมากช่วงนี้ มีมะพร้าวด้วยมะพร้าวเผา นะคะ เดินชมตลาดนะจะได้เจาะไหมคะเนี่ย วันนี้จะได้เจาะร้านไหมคะคงไม่ได้เจาะร้านนะเพราะเย็นแล้วเนาะ อาหารเนาะ ไก่ย่างค่ะทุกคน โอ้ คึกคักมากเลย ก๋วยจั๊บยวนข้าวต้มต้มเลือดธรรมดาสี่สิบ พิเศษสี่สิบห้าอ่าก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ โอ้คนเยอะมากเลย คนแน่นเลยเราไม่ได้มาเดินนานแล้วนะ ไก่ย่างไก่ย่าง คนคือหลายแถวเรามาเนี่ย
ก่อนได้ครับ เอาแวะชิมก่อนได้ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับผม
เปลี่ยนลายใหม่แล้วบ่
เปลี่ยนเมนูครับไส้ทอดจ้า
ไส้ทอดโอเค
ปลานิลหอมวันนี้มาเป็นไส้ทอดจ้า
มาเป็นไส้ทอดอ่ะจัดไปโอ้คนหลายเนาะตลาดนี่
ครับไส้ทอดครับ
อันนี้คนเยอะมากเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ
มาชิมก่อนมาชิมก่อนมา
<laughs>
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายงานก่อน
มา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 
นะคะทุกคนบรรยากาศนะคะทุกคน
ไส้ทอดครับชิมได้ครับ
อะไรคะอะไรคะ
ไส้ทอดครับลงใหม่ๆเลยครับกรอบๆเลยจ้า วิ่งเล่นอยู่นั่นแหละ เอาคุณพี่มาชิมก่อน
โอ้ย
ชิมไหม จ้าไส้ทอดจ้าเราปรุงรสชาติเรียบร้อยครับไม่มีแป้งนะจ้า ชิมได้จ้าไม่มีแป้งจ้าลงลงใหม่ๆเลยจ้า ไส้ทอดครับ
คนเยอะมากค่ะทุกคน
ไส้ทอดจ้า
อืม เอาทุกคน คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน ขนมหวาน คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน วันนี้ที่สองนะสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ คึกคักเลยนะคะทุกคนคึกคักและเก็บบรรยากาศ คนแล้วก็อาหารให้ชมกันนะคะ อาหารหลากหลายมากมายเลยโอ้ดูเหมือนว่าแผง แผงอาหารจะเยอะขึ้นนะ เยอะขึ้นเลยนะคะทุกคน เนี่ย ก็กุ้งอบวุ้นเส้นก็มี ปลาเผา กุ้ยช่ายไอ้ ขนมถ้วยทอดนะคะ เยอะมากค่ะทุกคน ขนมครกโอ้ ก็ ไม่ได้มาเดินนานแล้วถือว่าคึกคักมากเลยนะคะทุกคนบรรยากาศตลาดถนนคนเดินเมืองสุรินทร์คนเยอะมากเลย นะคะเปิด สิบเจ็ดนาฬิกาถึงสามทุ่มนะทุกคนเปิด สิบเจ็ดนาฬิกาถึงสามทุ่มบรรยากาศตลาดถนนคนเดินเมืองสุรินทร์นะคะ มีให้เลือกมากมายอันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนึ่งนะ เนี่ย เยอะเลยนะคะ ไป บรรยากาศถนนคนเดินเมืองสุรินทร์ ในวันที่ สองตุลาคมคึกคักนะทุกคนคึกคัก อาหารดูเหมือนว่าจะทำล้นเลยกันเต็มๆกันไปเลย วางยาวเหยียดกันเลยนะคะทุกคนเนาะ วางยาวเหยียดกันเลยนะคะ นี่เป็นนะคะทุกคน ขอทายแน่
อ้าวสวัสดีครับ
โอ้ปลานึ่งนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ปลานึ่งสมุนไพรนะคะตัวเท่าไหร่ครับหนุ่ม
ชื่อว่าร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าครับตามไซส์ตามขนาดครับ
ตามไซส์นะคะแล้วแม่
สวย
จับคาบเลยนะคะ ขาย นึ่งสมุนไพรนะคะร้อยสี่ร้อยห้าร้อยสามแล้วแต่ไซส์นะคะทุกคน
ๆครับตามไซส์ครับตัวใหญ่ๆเลย
อยู่ตรงจุดนี้นะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะฝั่งทิศใต้นะคะ ชื่อร้านอะไรนะ
อ่าปอปลาตาโตครับ
โตปาตาโตนะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ตลาดถนนคนเดินเมืองสุรินทร์นะคะเขาขายเครื่องเคียงด้วย
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ครับมีทั้งนึ่งและทอดครับถามได้เลยครับ พร้อมผักแล้วก็น้ำจิ้มสามอย่างเลยเจียวหนุ่มทรงเครื่องนึ่งมะนาวไฟฟ้าได้ทุกอย่างเลยครับ ตัวเท่าไหร่ สวยเลยค่ะผักน้ำจิ้มพร้อมทุกอย่างครับป๋า
คนเยอะมากเลยค่ะทุกคนนานที่สองนี่นะ
มาไหมล่ะ
แต่เราไม่ได้จุดขาย ชิ้นเท่าไหร่คะหยิบ อ๋อเป็นชิ้นยี่ห้ายี่ห้า อันนี้หน้าอะไรคะ
นั่นแหละผักหอม
อ๋ออันนี้ก็
ทะเลปูอัด
อ๋อ ผักหอมทะเลปูอัดนะคะพิซซ่านะคะ เดินมาฝั่งทิศใต้เลยนะคะทุกคนโอเคค่ะ คนเยอะมากเลยนะคะตลาดถนนคนเดินเมืองสุรินทร์นะคะก็จะอาหารมีผักด้วยนะคะทุกคน ผักสดๆปลาทูอาหาร เนี่ย นะคะเหมือนกับตลาดสดเมืองสุรินทร์เลยนะคะอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นเลยนะคะ ตลาดถนนคนเดินก็ถนนศรีนรงค์นะคะทุกคนอยู่ติด สนามช้างนะอืมสนามช้างสุรินทร์นะคะก็มาเลือกซื้ออาหารใช้บริการกันได้เลยนะคะ ใกล้ที่ไหนซื้อที่นั่นเลยตลาดสุรินทร์เรามีเยอะให้เดินเยอะนะคะ อาหารหลากหลายมากมายเลยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์ก็พาทุกคนทุกท่านนะคะมาเดินช็อปตลาด ถนนคนเดินเมืองสุรินทร์นะคะในวันที่สอง วันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็หวังยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะเพลิดเพลินกับเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไป สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
ร้านตำป่าตำยอตำขวดตำมะนาวครับผม